สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามเดอะมอลล์โคราชนะครับ ผมก็มาดูวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยซ้อมนะฮะถึงแม้ว่าเพิ่งจะได้แชมป์เอเชียไปเมื่อวานนี้สำหรับทีมหญิง แต่วันนี้ก็มีทีมชายเขาลุยต่อนะ ก็ วันนี้มาพูดถึงนะฮะเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงกันหน่อยแล้วกันนะฮะที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ อย่างสูงนะฮะเมื่อวานนี้ที่สามารถคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่สามนะ ใครที่ได้ดูเกมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้ลุ้นกันสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับผมกับการเชียร์ทีมชาติไทยเกมเมื่อคืนนี้นะฮะก็โหลุ้นกันห้าเซตเกมยาวมากนะฮะแล้วก็กว่าจะจบนี่โห ลุ้นระทึกกันจริงๆแล้วก็กว่าจะออกจากสนามถึงที่พัก เที่ยงคืนกว่า <laughs> นะฮะอ่ะเมื่อวานนี้ทีมสาวไทยของเราลงสนามเจอกับทางด้านของทีมชาติจีนนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยดูจากตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างสูสีของเราเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์นะแล้วก็การได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยขณะที่จีนเนี่ย ทุกผู้เล่นของเขาถึงแม้จะไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ก็เป็นชุดแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลกนะฮะแล้วก็ คุณภาพศักยภาพตัวผู้เล่นของทีมจีนก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของสภาพจิตใจที่มันแกว่งๆแหละจริงๆผมว่าเรื่องจิตใจเนี่ยมันแกว่งมันไม่แปลกนะคือถ้าไปอยู่ในสนามเนี่ยนะฮะเป็นผมเป็นนักกีฬาจีนก็คงแกว่งเหมือนกันเพราะคนดูเยอะมาก <laughs> นะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่า คนดูในสนามเนี่ยโอ้โหล้นล้นทะลักกันเลยทีเดียวนะฮะคือเต็มไม่พอนะแล้วก็มาเปิดขายตั๋วราคาอ่าราคายืนนะใบสองร้อยนะฮะก็เพิ่มเข้ามาอีกมันที่ทำให้แบบคนดูมันล้นเข้าไป ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะก็เมื่อวานนี้นะฮะหกคนแรกที่ทางโค้ชด่วนส่งลงสนามก็เป็นตัวผู้เล่นที่ปรับเกมมาจากเกมเมื่อวานนี้นะฮะก็คือเป็น พิมพิชยาลงเล่นแทนทางด้านของธนชาส่วนก็คือว่าเป็นตัวหลักที่ทางโค้ชด่วนก็ใช้มาตั้งแต่ วี เอ็น แอล และชุดนี้นะครับอัชราพรชัชชุออนพรพันธ์ ทัดดาวหัตถยานะฮะแล้วก็ลิเบโรก็เป็นปียนุชแล้วก็สุภัตรานะครับผมขณะที่ทางฝั่งของจีนเนี่ยนะฮะก็มีเบอร์ห้านะครับอูเมิงเจียนะครับเป็นตัวหลักนะครับหัวเสานะแล้วก็มีตัวเซตเบอร์แปดผมจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็มีเบอร์เจ็ดนะตัวหัวเสามีเบอร์สิบเอ็ดบีหลังนะฮะโจเย่ถงนะฮะแล้วก็ ตัวสั้นก็เป็นหยางหันอยู่นะฮะที่เป็นตัวตัวหลักของเขานะครับผมก็ เกมในเซตแรกก็ต้องบอกว่าเราเล่นได้ค่อนข้างดีเราออกสตาร์ทได้ดีเกมของเราค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับผมก็เราเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ก่อนในเซตที่หนึ่งนะครับก็ดูจากฟอร์มในเซตแรกแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะคือดูดูการเล่นของเราแล้วเราก็น่าจะไม่พลาดแล้วน่าจะชนะได้นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เซตสองเกมก็เหมือนกับไม่ไม่ต่างจากเซตแรกเลยนะเกมของเราค่อนข้างดีกว่านะฮะลูกเล่นของเราแพรวๆแล้วก็ยิ่งได้เรื่องของกองชงกองเชียร์ในสนามมันยิ่งทำให้แบบเกมของทีมไทยมันค่อนข้างแบบโอ้โหไหลลื่นมากนะฮะแล้วเราก็ ขึ้นนำไปนะฮะในช่วง ท้ายเกมนะฮะ ยี่สิบสี่ต่อสิบแปด นะครับ ซึ่งเอาจริงผมไม่ไม่เคยเห็นสกอร์แบบที่มันจะผมไม่เคยเคยเห็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนนะฮะก็ก็คือโดนนำขึ้นแท่น ยี่สิบสี่ เนี่ย แล้วมันที่กลับมาแพ้เนี่ยถือว่านานๆจะเห็นดีนะนะฮะซึ่งเมื่อวานเราก็ทำให้ดู <laughs> ทีมไทยก็ทำให้ดูได้นะฮะก็ นำ ยี่สิบสี่ สิบแปด แต่สุดท้ายจีนก็แซงชนะไปนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จีนเขาทำเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับ บวกกับเกมรับเสิร์ฟของเราก็ก็ก็หลุดไปด้วยนะฮะช่วงนั้น แล้วก็เกมรุกของเราก็ไม่ได้ไม่ได้หนักหน่วงมากนะฮะช่วงนั้นก็เลยทำให้แบบกลายเป็นว่าจีนเขากลับมาแซงชนะไปได้แบบโอ้โหพลิกพลิกพลิกความคาดหมายจริงๆนะซึ่งจริงผมมองว่าถ้าเซตสองเราปิดได้นะแต้มเดียวอะนะฮะแต้มเดียวนะฮะเราน่าจะจบ สามศูนย์ เลยด้วยซ้ำนะฮะแต่กลายเป็นว่าพอเราปิดในเซตที่สองไม่ได้เนี่ยทำให้เกมในเซตที่สามเนี่ยเราก็ตามหลังอยู่เยอะนะครับเซตที่สามเนี่ยตามหลังอยู่เยอะจีนเขาออกตัวที่โดนนำไป สี่หนึ่ง ด้วยนะฮะจีนนำไป สี่หนึ่ง แล้วก็ช่วงกลางๆเกมยังดีที่ว่าช่วงนั้นนะฮะที่ทางโค้ชด่วนเปลี่ยนเกมเอาโมเมลงมาเสิร์ฟนะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเหมือนเปลี่ยนหน้าสามแล้วก็ใช้โมเมลงมาเสิร์ฟซึ่งกลายเป็นว่าบอลเสิร์ฟของโมเมช่วงนั้นทำได้ดีอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นตัวสำคัญเลยที่ทำให้ทีมสามารถพลิกเกมกลับมาจากที่ตามหลังอยู่หลายแต้มนะในช่วงเซตนั้นจนกระทั่งแซงกลับมาตีเสมอแล้วก็เอาชนะไปได้ในเซตที่สามนะครับก็ขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งเซตนะฮะหลังจากนั้นในเกมเซตสี่ก็ถือว่าจีนเขาหลังชนฝาแล้วแล้วเราก็เริ่มที่จะไป drop เองก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะคือเกมเรามันมันควรจะปิดได้แต่กลายเป็นว่าเซตสี่เนี่ยจีนเขาก็นำมาตั้งแต่ต้นแต่เราก็พยายามไล่พยายามไล่พยายามแต่ว่าคุณภาพของจีนเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับเกมรุก หัวเสาเบอร์ห้าแล้วก็มีเปลี่ยนเขามีเปลี่ยนเรื่อยๆนะเบอร์ห้าเบอร์สิบสองเบอร์สิบเอ็ด นะฮะเบอร์เจ็ดเบอร์สองอะไรเขาก็เปลี่ยนตัวของเขาไปเรื่อยนะฮะจนสุดท้ายจีนเขาก็ชนะไปได้เซตที่สี่นะครับผมก็ตีเสมอเป็นสองต่อสองเซตนะอ่ะซึ่งเกมเซตห้ากลายเป็นว่าเหมือนโมเมนตัมมันจะเหวี่ยงมาทางจีนที่เขาจะทำได้ดีกว่าแหละนะครับก็เขาก็ขึ้นนำไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมมีช่วงที่เขานำสองแต้มแต่ว่าก็ถือว่าเราเป็นผู้ตามที่ดีนะสำหรับทีมไทยถือแม้ว่าจะโดนทางจีนนำไปบางช่วงสองแต้มที่บอกนะแต่เราก็ยังตามกลับมาตีเสมอได้ซึ่งเอาจริงเราก็ถือว่าไม่ย่อท้อในเกมในเซตที่ห้าด้วยด้วยเสียงเชียร์แรงเชียร์แรงใจจริงผมรู้สึกว่าโมเมนตัมมันจะเหวี่ยงไปทางจีนแล้วด้วยซ้ำนะนะฮะซึ่งจนกระทั่งทางจีนเขานำสิบสาม สิบสองใช่ไหมแล้วเราก็ตีเสมอได้นะฮะสิบสามเท่าแล้วก็พอเป็นทัดดาวลงไปเสิร์ฟทัดดาวก็เสิร์ฟ ace นะฮะเออถือว่าเป็นแบบโอบอลเสิร์ฟที่แบบมันฮุบลงท้ายคอร์ตพอดีมุมท้ายคอร์ตพอดีเลยทำให้แบบ อ่าไทยก็ขึ้น set point ก่อนแล้วก็เป็น match point ด้วยเป็น championship point ด้วยนะฮะสิบสี่ สิบสามนะฮะแล้วก็สุดท้ายเราก็ชนะไปสิบหกต่อสิบสี่คะแนนนะครับอืมซึ่งก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีนะครับมันมีประเด็นหลายๆอย่างในเกมที่ที่ค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะมากนะครับในเรื่องของการเล่นของทีมไทยเองหรือแม้แต่ของจีนเองแล้วก็เรื่องของ video challenge เรื่องของเสียงเชียร์เรื่องอะไรพวกนี้มันโอ้ผมว่ามันมันเป็นเกมที่มันครบรสครบอารมณ์จริงๆผมว่าถ้าเกิดเราชนะ สามศูนย์ นะมันอาจจะไม่มีอะไรให้พูดถึงเยอะขนาดนี้นะ <laughs> แต่ทีนี้พอพอมันเกมมันห้าเซตมันเล่นห้าเซตแล้วแบบเหมือนเหมือนเรียกเรตติ้งนะฮะเออนักกีฬาก็เหมือนเล่นเรียกเรตติ้งพอดีแล้วผมทำให้คนดูแบบก็ได้ลุ้นได้เชียร์กันแบบมีความสุขที่สุดอะนะฮะคือก็ถือว่าเป็นเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างสุดสุขสมหวังสำหรับทีมไทยอีกหนึ่งเกมใน ในปีนี้นะครับผมที่เราสามารถคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้นะครับก็กลายเป็นทีมไทยนะครับที่คว้าแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่สามแล้วก็เป็นครั้งที่สองในการลงเล่นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับสิบปีที่แล้วนะครับใครใครมาทันนะผมคิดว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนน่าจะทันนะแล้วผมเนี่ยก็อยู่ในสนามทั้งสองครั้งเลยนะฮะสองพันสิบสามแล้วก็สองพันยี่สิบสาม สิบปีพอดีนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็น ช่วงเวลาที่มีความสุขอีกช่วงหนึ่งนะฮะสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลที่ได้ได้ชมได้เชียร์เกมการแข่งขันแบบนี้แล้วก็โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันนะถึงแม้แบบช่วงแรกๆรอบแรกๆจะแบบว่าเอ่อคนดูจะหลอมแหลมหน่อยนะฮะ <laughs> แต่ว่าตอนหลังอ่ะผลงานในกีฬาดีคนดูก็อยากเข้ามามาร่วมชมร่วมเชียร์นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีมากๆเลยสำหรับชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็จบลงไปในปีนี้นะครับสำหรับศึกชิงแชมป์เอเชียต้องต้องบอกว่าสนุกสุดยอดสุดมันจริงๆนะครับอ่ะแล้วก็นอกจากทีมชาติไทยที่จะได้แชมป์เอเชียแล้วนะครับพวกเธอก็ยังจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยนะครับก็เป็นระบบใหม่ที่ทาง เอฟ ไอ วี เขาปรับมาเล่นสองปีครั้งนะฮะในศึกชิงแชมป์โลกนะก็จะเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบเก้า สลับกันไปแบบนี้นะฮะสองปีครั้งขณะที่ชิงแชมป์เอเชียครั้งต่อไปจะเล่นในปี สองพันยี่สิบหก ก็คือหลังจากชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่ะแล้วก็หลังจากนี้ทีมหญิงของเราเนี่ยจะเดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกนะฮะที่โปแลนด์นะฮะที่เมืองลูส สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนะฮะก็สามารถติดตามชมการถ่ายสดกันได้ทางอ่าวอลเลย์บอลเวิลด์ทีวีแล้วก็ทาง Workpoint นะซึ่งรายการนี้ก็จะเป็น คัดเอาสองทีมนะไปเล่นโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายนะฮะที่ฝรั่งเศสก็ลุ้นกันต่อนะฮะก็เป็นกำลังใจที่ดีในการคว้าแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะครับผมก็ทีมไทยยังเหลืออีกสองรายการนะสำหรับทีมหญิงก็คือคัดโอลิมปิกแล้วก็เอเชียนเกมนะก็ลุ้นกันต่ออีกสองรายการด้วยกันขณะที่ตอนนี้อย่างที่ให้ผมให้ดูในช่วงต้นนะฮะผมมาดูซ้อมของทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่เตรียมตัวลงแข่งขันในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะฮะหรือว่า สองพันยี่สิบสาม นะที่ประเทศจีนตอนนี้ก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมมาอยู่แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาซ้อมที่โคราชนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแมตช์อุ่นเครื่องนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลชายในการเจอกับทีมสโมสรจากเกาหลีก็คือ ฮอนไดนะฮะ ฮอนไดนะหรือว่าฮุนได แคปิตอลสกายวอล์กเกอร์นะฮะสโมสรรองแชมป์ลีกของเกาหลีซึ่งเขาก็มาเก็บตัวที่เมืองไทยเหมือนกันนะครับก็ แมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่สิบนะฮะจริงๆเขาจะมีแปด เก้า สิบ สามวันนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่จะไม่ใช่แมตช์ official นะครับผมจะเป็นแมตช์อุ่นอ่าเฉยๆนี่แหละจะจะจะแบบทางการจริงๆเนี่ยนะแมตช์อุ่นทางการเนี่ยเขาจะแมตช์แมตช์อุ่นในวันที่สิบนะครับผมในเวลาบ่ายโมงนะที่สนาม เอ็ม พี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชก็แฟนๆก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมกันได้หลังจากที่ดูทีมหญิงเสร็จก็มาดูทีมชายกันต่อนะอุ่นกับสโมสรจากเกาหลีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมจากนครราชสีมาสโมสรโคราชนะครับแชมป์ไทยแลนด์ลีกก็จะมาอุ่นเครื่องด้วยเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันนี่รอเจ้าภาพยืนยันอีกทีแต่ว่าเอาเป็นว่าวันที่สิบเนี่ยนะฮะจะแข่งขันในเวลาบ่ายโมงนะฮะ สิบสามนาฬิกานะครับส่วนวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้าเนี่ยเวลานี้ชัวร์แน่นอนเวลาคือจะแข่งในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นนะครับผมก็ติดตามรับชมกันได้นะครับใครว่างๆก็มาดูกันที่เดอะมอลล์กันได้ดูดูทีมหญิงเสร็จก็มาดูทีมชายต่อกันได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ